ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIT Information Center Podcast ศูนย์รวมข้อมูลและสาระดีๆ ด้านอัญมณีและเครื่องประดับ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในเดือนกันยายนของทุกปี คนไทยเชื้อสายจีนคงไม่พลาดเทศกาลวันไหว้พระจันทร์กันใช่ไหมคะ เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีน ที่มีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืน เพื่อเสริมโชคลาภวาสนาให้แก่ตนเองและครอบครัว ไม่เพียงแค่วัฒนธรรมชาวจีนเท่านั้นนะคะ พระจันทร์ยังเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย หลาย ๆ ท่านคงคุ้นเคยกับบทกลอน จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้าใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าพระจันทร์มีบทบาทในประเทศไทยด้วย นอกจากนั้นพระจันทร์ยังถูกกล่าวถึงในบทกวี บทเพลง ภาพยนตร์ หรืองานศิลปะ รวมไปถึงตำนานและความเชื่อต่างๆ ทั้งในเรื่องของศาสนาและความรัก เหล่านี้ล้วนเป็นเหตุผลที่ว่าเหตุใดพระจันทร์จึงมีความสำคัญกับมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และพระจันทร์ยังมีส่วนสำคัญในความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ พระจันทร์มีความเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่น ชาวเมารี ชนเผ่าพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ เชื่อว่าพระจันทร์เป็นดินแดนแห่งความตาย หรือความเชื่อของชาวฮินดู ที่เชื่อว่าเมื่อมีผู้เสียชีวิต ดวงวิญญาณของคนผู้นั้นจะขึ้นไปสู่ดวงจันทร์เพื่อรอการกลับมาเกิดใหม่ค่ะ ในขณะที่ชาวกรีกโบราณ เชื่อว่าพระจันทร์คือสัญลักษณ์ของอาร์เทมิส เทพีแห่งความรักและการล่าสัตว์ พระจันทร์ยังมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาด้วยนะคะ ทุกศาสนามีสิ่งที่เรียกว่าปฏิทินทางจันทรคติ ซึ่งถูกใช้เป็นตัวกำหนดวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชาของชาวพุทธ วันอีสเตอร์ของชาวคริสต์ และเดือนรอมฎอนของชาวมุสลิม นั้นถูกกำหนดตามปฏิทินทางจันทรคติค่ะ พระจันทร์ยังเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อีกด้วยนะคะ เพราะพระจันทร์เป็นดาวบริวารของโลก เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงในตัวเอง แต่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นตัวกำหนดน้ำขึ้นน้ำลง และในการสำรวจดวงดาวต่างๆ ดวงจันทร์เป็นที่แรกที่มนุษย์ได้ไปสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ส่วนอัญมณีที่มีชื่อว่ามูนสโตน หรือภาษาไทยเรียกว่ามุกดาหาร อัญมณีในตระกูลเฟลสปา มีค่าความแข็งอยู่ที่ราว หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า ตามโมสเกลค่ะ ความพิเศษของอัญมณีชนิดนี้อยู่ที่ปรากฏการณ์การเหลือบแสงสีฟ้าขาว อันสวยงามนวลตาดุจพระจันทร์วันเพ็ญ ซึ่งได้กลายมาเป็นที่มาของชื่อเรียกพลอยชนิดนี้ค่ะ แหล่งที่สามารถพบมูนสโตนมีด้วยกันหลายแห่งค่ะ อาทิเช่น ศรีลังกา อินเดีย เมียนมา เม็กซิโก ออสเตรเลีย มาดากัสการ์ แทนซาเนีย บราซิล สหรัฐอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ เป็นต้นค่ะ ชาวกรีกและโรมันยุคโบราณ เชื่อว่ามูนสโตนเป็นอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่ถือกำเนิดจากการสาดแสงของดวงจันทร์ มันจึงมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง และเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ และเทพีไดอาน่าค่ะ ในอดีตมูนสโตนถูกยกให้เป็นอัญมณีของนักเดินทาง ด้วยความเชื่อที่ว่ามันเป็นเครื่องรางที่ช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้นักเดินทางแคล้วคลาดจากอันตราย โดยเฉพาะในยามวิกาล ทั้งยังเป็นอัญมณีที่ช่วยนำพาความโชคดี บันดาลความรัก ความรุ่งเรือง และสติปัญญามาสู่ผู้ที่ได้ครอบครองด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องของการรักษาและบรรเทาอาการป่วยต่างๆ เช่น อาการไข้ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร และความดันโลหิต อีกทั้งยังช่วยบำบัดจิตใจ ลดทอนความขุ่นข้องกังวลใจ และคลายเครียดได้อีกด้วยค่ะ ส่วนในเครื่องประดับเองก็มีแรงบันดาลใจจากดวงจันทร์เหมือนกันนะคะ ได้แก่ต่างหูอพอลโลของแจ็คกลีนเคนเนดี มีรูปทรงเป็นดวงจันทร์ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐเลยค่ะ ในช่วงเดือนนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับดวงจันทร์ ท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับสามารถจับตลาดในเดือนนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลดีๆ สามารถเข้ามาอ่านได้ที่ GIT Information Center นะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ